ครับ สวัสดียามเช้าครับผม ก็วันนี้มาลงคลิปนะครับ ฝนตกนะฮะ ออกไปตัดพันธุ์มานะครับ ยังไม่เสร็จเลย นะฮะ มันเฉอะแฉะมากนะ ทางเข้ามันลำบากนะครับ วันนี้ก็จะมีสุพรรณบุรี 50 นะครับ สุพรรณบุรี 50 วันนี้ตัด2สายพันธุ์นะครับ สุพรรณบุรี 50 ตัด2สายพันธุ์วันนี้ นะครับ นี่ครับ ข้อตาละ1บาทครับ ถ้าแบบท่อนแบบนี้2บาทนะ เพราะว่ามี2ข้อตา นะครับ แต่บางทีถ้าเกิดมันมี3อย่างเงี้ยเราก็ให้ไปนะ เนี่ย1 2 3เราก็แถมให้ไปนะ เพราะว่าเราไม่ตัดเศษทิ้งนะครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม 1 2 3เราก็แถมให้ไปนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจมานั่งตัดเศษทิ้งนะครับ เพราะว่าพอเราตัดเศษทิ้งไปมันก็เสียดายใช่ไหม ก็นี่ก็1 2 3เหมือนกันอ่ะเรามาดูสิงคโปร์กันบ้าง สิงคโปร์ นี่นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน <coughs> ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปซื้อสิงคโปร์ นะครับ สังเกตที่นี้นะครับ ตาเรียวแหลมนะครับ แล้วก็มีร่องอยู่ตรงกลางนะ เนี่ยเขาเรียกว่าสิงคโปร์แท้ 100% นะครับ สังเกตดีๆนะครับ สังเกตตรงร่องตาเนี่ย เหนือตาเนี่ยจะมีร่องนะ เนี่ยเขาเรียกว่าสิงคโปร์แท้ 100% เหมือนกันครับ สิงคโปร์นะครับ เราก็จะไม่ตัดเศษทิ้งนะครับ ก็คือเราจะแถมไปให้เลยนะครับ1ตา 2ตา 3ตา เหมือนกันครับ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย1ตา 2ตา 3ตา เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะ4 3 3ตา เอา นี่ก็3ตา นะครับ3ตา นี่ก็1 2 3นี่ก็3ตานะครับ3ตาเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็3ตา นี่3ตา1 2 3นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีเศษอะเราก็ให้ไป3ตา แต่ถ้าเกิดมัน เนี่ย อันนี้ก็3ตาเนี่ย อันนี้ท่อนเล็กก็จะเป็น3ตาหน่อย นะครับ3ตา ถ้าเป็น3ตางี้ก็2บาทเหมือนกันครับ เพราะว่าเราแถมไปเราไม่ได้ตัดเศษทิ้งนะ เพราะว่าถ้าเกิดตัดเศษทิ้งไปมันก็ ไม่ได้ใช้อะไรอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาดูเนี้ยน่าจะ4ตา อันนี้1ตา1ตา2ตานะครับ เนี่ยนี่ปูดๆเนี่ย3ตานะครับ นี่อีกนี่ปูดๆ4ตา อันนี้4ตา นะครับ อันนี้3ตาท่อนเล็กหน่อยก็เป็น3ตา มาอยู่ในช่วงจังหวะนะครับ ถ้าเกิดแบบว่า <coughs> ท่อนเล็กมากไปอะไรประมาณนี้ ถ้าอย่างนี้ก็3ตาเนี่ย ข้อถี่นะครับจะเป็น1 2 3 แต่เวลาผมปลูกอ้อยผมชอบข้อแบบนี้นะ ข้อที่ถี่อ่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นแถวดิ เดี๋ยวผมให้ดูเรื่อยๆ มีอีก มันอันนี้ก็3ตา เนี่ย3ตา มันอยู่ที่จังหวะนะ บางทีมันก็ไปเจอขโมงต้นใหญ่ก็ต้นใหญ่เลยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าไปเจอขโมงบ้องใหญ่ๆก็บ้องใหญ่ๆเลย ถ้าไปเจอขโมงเล็กก็มันก็มีปะปนกันไปนะเพื่อนๆนะ บางที อันเล็กอันใหญ่บ้างนะครับ อันเล็กอันใหญ่มันก็มีปะปนกันไปนะ นี่เงี้ย ทุกสายพันธุ์นะผมขายข้าวตาละ1 บาทหมดนะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยท่อนใหญ่ก็ใหญ่เลยประมาณนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู นี่ เห็นไหมครับ ถ้าใหญ่ก็ใหญ่ไปเลย นะครับ ถ้าใหญ่ก็ใหญ่เลย ดูตา ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้จะไฮไลท์หน่อย อันนี้4ตา 1 2 3ตา นี่ 1 2 3 4ตานะอันนี้3 4ตาเลย4ตา อันนี้ก็3ตา 3ตาเหมือนกันนะครับ เนี่ยแบบที่ผมบอกอะถ้าเกิดไปเจอขโมงใหญ่ก็ด้อนใหญ่เลย นะครับ มันก็มีปะปนไปนะเพื่อนๆ นะครับ อันนี้4ตาเพื่อน4ตา 1 2 3 4 4 ตานี่ไม่ใช่4 บาทนะ2 บาท เพราะว่าเราถ้าเกิดเราตัดข้อนี้ไปใช่ไหม มันก็ได้2ท่อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราตัดไปเงี้ยมันก็จะเล็กดูน่าเกลียด แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตาเขาใหญ่เห็นไหม เห็นไหม ท่อนเล็กแต่ตาใหญ่เห็นไหม ถ้าอย่างนี้เราตัดได้นะตัดเป็นท่อนแบบนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเล็กแบบเนี้ยเล็กแบบเนี้ย เล็กแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราตัดไปปุ๊บ มันจะเหลือแค่นี้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดมันก็จะอยู่ประมาณนี้4 ตา มันก็จะโอเคหน่อย นะครับ เนี่ยแบบเนี้ยผมไม่ตัดเลยถ้าตัดเราก็ได้เนี่ยถ้าตัดเราก็ได้2ใช่ไหม แต่เราไม่ตัดเนี่ยเราก็ให้ลูกค้าเลย1เนี่ย2 3 4นะครับก็คือให้ไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปตัดมันก็น่าเกลียดนะ นี่ เนี่ยอันนี้เขาอยู่ในกาบนะน้ำมันหล่อในกาบดู แทงหน่อเลย นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวผมจะลง เบอร์โทรไว้ให้นะครับเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับแล้วก็สายพันธุ์ต่างๆนะครับ หน้าคลิปนี้นะครับ ลองอ่านดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงสายพันธุ์ต่างๆไว้พร้อมราคานะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ